เฮียไม่ใช่คลิกแรกมาเลยเนี่ยกูว่ายาวถ้าคลิกแรกมาเลย เนี่ยได้ห้าชิ้น ห้าชิ้นผมคิดว่านะผมก่อนนะ มันใช้นี่กี่อันอันเดียวนี่ใช้ยี่ห้าป่ะ เรื่องงงหาเรื่องงอม ไป เฮ้ยติดเลย เวอร์ ไอ้เหี้ย จริงเหรอวะ มันใช้ยี่ห้าลูกมันใช้ยี่ห้าลูกใช่ป่ะ เออมันใช้ยี่ห้าลูก ยี่ห้าลูกมันมันลงไปเนี่ยดูเลยนะแต่มันต้องมีขั้นต่ำห้าสิบ มันต้องมีขั้นต่ำห้าสิบ อ่ะประดับประดับ เนี่ยลงในขั้นต่ำห้าสิบ ชา ถูกปะถูกนะอาชา ใช้ยี่ห้า เรียบร้อยเอ้ยติดเอ้ยเวอร์ว่ะ เฮ้ยมันจะรั่วนะ เออสองชิ้นเลย วันคลิกของจริง โอ้โห อ่ะหน้าหน้าหน้า หน้าหน้าหน้าชิบหายแล้วต้องชิ้นหมดทุกชิ้นแล้วเออ โอเค สามคลิปมีอยู่จริงปะวะโอ้โหเอ้ยติดไอ้เหี้ยเวอร์ เวอร์แล้วไอ้สัตว์เวอร์แล้ว เฮ้ย เฮ้ยมึงเกินไอ้เหี้ยมึงเกินไป เออแบ็คเขาหาทุนซื้อไรเดอร์ รองเท้ารองเท้านี่ก็ราคาขึ้นแล้วนะ เออรองเท้านี่ก็ราคาขึ้นแล้ว ขอให้ติดไวๆสามชิ้นละ เรียบร้อยเฮียสิ อย่าลืม ไอ จี ละโอเคโอเคครับโอเคครับ ไอ จี โอ้โหเงียบแล้ววะ เฮียมันเอาละมันอีไม่ได้อ่ะ โอ้โหมันเอาแล้ววะเฮีย อีกชิ้นนึงให้ถูกใจได้ไหมโอ้โหเงียบว่ะ เท้า สามชิ้นติดมันจะสี่ชิ้นหรือเปล่า โอ้โหเงียบอ่ะ เก่งปกติมันเขาบอกว่า งบสามชั้นไม่เกินนี้พอ นี่เขาบอกว่ามันชิ้นละประมาณสามทีอ่ะ มันก็น่าติดแล้ว เออไม่น่าเกินเนี้ย โอ้โหเฮียโดนไปแล้ว เธอนี้ไม่ติดก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนวีอีกรอบหนึ่ง เงียบอ่ะโอ้ยเวอร์เฮีย โอ้โหเงียบเลย เขาทำมงเขาทำเมดอยู่ ดูดิสองชิ้นเลยอะ ตามไปติดติด โอ้โหเฮียไม่ติด <coughs> ขอเริ่มที่เสื้อก่อนแล้วกัน เสื้อ มือราคาแม่งอย่างวิ่งไงเฮีย ขอติดได้ไหม เออสวย เฮีย โคตรโหด ต้องอย่างนี้เดี๋ยววะ เสื้อ แล้วก็แหวนนะกันแหวน ต้องมีสักวันนะวะต้องมีสักวัน แหวน โอ้โหเงียบว่ะ แหวนแหวนเงียบแหวนเงียบเออค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยใช่ใช่ใช่ ให้มันแบบให้มันเห็นนะว่ามันติดอ่ะ เออ หลัง เออไอ้เหี้ย โอ้โหเว้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ ใช่ปะ ใช่ปะมันต้องอย่างนี้นะ ไอ้เหี้ย เอาว่ะ เอาจาดเอาจาด โคตรเอาบอกเลย ไปอีกทีนึงเฮ้ยไอ้เหี้ยเวอร์ไอ้สัตว์ เวอร์แล้ว เวอร์แล้วไอ้เหี้ยมือกูเป็นอะไรเนี่ย นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยทำไมรู้สึกอยากทำงานอย่างนี้วะ ไอ้เหี้ย กางกงกางเกงก็ไปดิเฮ้ยไอ้เหี้ยครบเลยมั้ง มึงเอาครบเลยมั้ง มึงจะให้ครบเลยนี่ เหี้ย เฮ้ยเขาจะแย่งดวงเราแล้ว รีบกดเดี๋ยวเขาแย่งดวงเรา ไป โอ้โหเหี้ยเงียบแล้ว มันให้สามทีว่ะ เดี๋ยวผมส่องให้เดี๋ยวผมดูราคาแหวนให้ ติดไปเลยมันจะได้จบที่แม่งแพง โอ้โหเหี้ยแม่งไม่ติดว่ะ ลองตีอันนี้ก่อนค่อยว่ากันเนาะเขาขึ้นเจนว่ะเขาขึ้นเจนอะไรอ่ะ นี่ถูกนะอะไรนะไป เฮ้ยจบไอ้เหี้ยมือ โอ้โห มือไปก่อนแล้วเหี้ยของแพงกูเว้ย ฮะทางนู้นลืมลืมใส่ จี อี ผสมเมจเจนหายไปด้วยโอ้โห หนักเลยนะ โอ้โหเหี้ยนี่กันไม่ติดเว้ย ใส่ จี อี เรียบร้อยไป โอ้โหเหี้ยเงียบอ่ะ อยากได้แบบคลิกเดียวติดอ่ะ คลิกเดียวติดคลิกเดียวติด เนี่ยแล้วเหลือชิ้นเดียวด้วย เงินหมดตูด เงินหมดตูด ไปเฮ้ยติดจบไอ้เหี้ย โอ้โอ้ โอ้ จบเจ้าไม่เล้าหรือเออเออ เด็ดเค จบว่ะ จบแล้วจบหลักสูตรแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากได้ดูคลิปการผสม War Gatchaman จาก rare ขึ้นมา Legend เดี๋ยวทีนี้เนี่ย ต่อไปผมจะรีวิวให้ดู ผมจะรีวิวทั้งหมดสามเกม มี Subway เกมหนึ่งแล้วก็เกมสี่ ซึ่งผมไม่ขอเออไม่ขอไปเกมอื่นเพราะว่ามันน่าจะเสียเวลาเกินไป เดี๋ยวเรามาดูกันเหมือนเดิม ว่า War Gatchaman เนี่ย จะทำได้ดีแค่ไหน แต่ที่เท่าที่แน่ๆเลยนะ stat ดีกว่า rare แน่นอน แล้วมีออร่าด้วยเห็นไหมออร่าตรงพื้นเนี่ยพุ่งๆขึ้นมาเนี่ย อ่า อ่ะเราลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลา Let's go มาถึงนี่ผมคิดว่าน่าจะ E เลยนะ เหมือนเดิม โดนหมดนะ โดนหมด โดนหมด ขอปั๊มยาแบบไวๆ ยามันเหลือครับ ส่วนนี้น่า น่าจะ E ไม่ได้ น่าจะลงดีดีกว่า อ้าว อืม E ไปก็น่าจะได้นะเมื่อกี้ ไม่น่า เออ ไม่น่างก E เลย อันนี้ก็ E เลย บับ งานไว งานไว ที่ผมเลือกดันซับเนี่ย หนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็นดันที่ เอ้ย มันเป็นดันที่ใช้ในการรีวิวเซตต่างๆได้ดีมาก เซตไหนดีไม่ดีเนี่ย ล้วนแต่ผ่านซับเวย์มาหมดแล้ว ผมบอกเลย เป็นดันในตำนานนะ เออ เป็นดันในตำนานเลยนะ ดูข้างหลังเนี่ยหมดเลยอะหมดเกลี้ยง เซตไหนแจ๋วๆเนี่ย คือต้องเก็บทหารกองใหญ่หมด ใครเก็บไม่หมดนี่คือไม่ผ่านนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ต้องเก็บให้หมดนะ เออ เสียของหมด นี่ไง โอ้โห เป็นไง เหรียญเกิดไม่ทัน บอกเลย ไปกันต่อ ส่วนตัวนี้เนี่ย เราก็จะวิ่งหม่งไปเลย ผมลืมบอกว่าเซต อ่า วอลกาชาแมนที่ผมใส่อยู่เนี่ย ยังไม่ ยังไม่ได้ยัดแก้วนะ ยังไม่ได้ยัดแก้วสักเม็ดเลย มีแต่ฝั่งแคสที่ยัดแล้ว นู่นนะถึงนู่นเลยเป็นไง เป็นไงถึงนู่นเลย อย่างไกลนะ ทำเป็นเล่น นี่ผมอีเลยได้ไหม อีเลยได้ไหมล่ะ ขออีเลยได้ไหมล่ะ เออ อีเลยได้ไหมล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ขออีเลยได้ไหม หงุดหงิดแล้ว นี่ไง โดนไปดิเห็นนะ ไม่ต้องทำอะไรมาก เติมยารอ กด E อย่างเดียวพอ กด กด E อย่างเดียวพอ เห็นไหม หมด โห อย่างตึง สะใจดีนะเวลา E มันอะ ผมไม่รู้ว่านี่ E เลยได้เปล่าเนี่ย น่าจะได้มั้ง ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะ อืม น่าจะ E ได้เลยอะ เนี่ย E ได้เลย ไม่ติดปัญหาอะไร โอ้ สุดยอด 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 หนึ่งนาทีสิบเจ็ดนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันถือว่าไวหรือเปล่าผมเพราะว่าปกติผมไม่ได้ลงซับเวย์ไง เออ ผมไม่รู้ว่าหนึ่งนาทีสิบเจ็ดเนี่ยมันถือว่าไวหรือเปล่าแต่ผมว่าส่วนตัวผมว่าน่าจะไวนะ มันก็ไม่ได้ติดตรงปัญหาตรงไหนเลย ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นบอสสงกรานต์ เทศกาล ด่านนี้เนี่ยจะได้ อี พี เยอะถ้าเกิดเราฆ่ามอนทุกตัวนะ อี พี ได้เยอะมาก สำหรับเก็บเวลเลย แต่เราไม่รอช้าเราวิ่งเลยแล้วก็ E ไปเลยแล้วก็ไปฝั่งนู้น E ไปเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่รอช้าอ่าคูปอง drop ด้วยสองใบ แจ๋ว ไป เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวเราไปเกฟหนึ่งกันต่อ ต้องขอบอกว่าเกฟหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ช่ำเท่าคลิปที่แล้วนะ เอออาจจะไม่ช่ำเท่าคลิปที่แล้ว เพราะว่า คลิปที่แล้วเนี่ย บังเอิญบังเอิญเวลามันดีจริงเออเวลาดีจริง แล้วคือแบบถ่าย take เดียวก็ไม่ได้ไม่ได้ลงใหม่ลงซ้ำอะไรนะ take เดียวพอ อ่ะสีไปเมืองซี ซีสอง ไม่เอาไม่เอาซีสองไม่เอาซีสามดีกว่า ไปซีสามดีกว่า ซีสาม ไป ตอนนี้เนี่ยที่ผมอ่านเนี่ยเป็นเวลาแปดโมงเช้านะ คนก็ยังไม่ค่อยตื่นกัน อ่ะเกมหนึ่ง น่าจะไม่มีอะไรติดติดขัดเลยนะ น่าจะแบบชิวๆ ขออีเลยแล้วกัน นี่ไปก่อนหนึ่งทีนี่อีกทีนึง ผมจะพยายามลงลายเดิมนะ ก็คือจะ E สองจังหวะ หนึ่งทีแล้วข้างบนอีกหนึ่งทีเนี่ย คน เพราะที่ผมเลือกเกมหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วผมได้พูดหรือเปล่าเกมหนึ่งเนี่ยเป็นเกมที่หาเงินได้ดีที่สุด หารายได้ดีที่สุด เขาเลยอาจจะนิยมลงเกมหนึ่งกัน อันนี้ผมเข้าอีกทีนึงนู่นขี้เกียจเดินไปไม่ใช่หรอกก็อีไปเลยตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็ถอยออกมาหน่อย นี่ไง นี่โอ้โหอีไม่โดน นี่ไงไม่เป็นไร นะตรงนี้ จะโดนหมดหรือเปล่า จะโดนหมดหรือเปล่าไม่หมดเดี๋ยวตัวหนึ่ง โอ้โหเหลือตัวหนึ่งนะไม่งั้นนะหมด กว้างมาก E อ่าตรงนี้ผมก็ชอบนะด่านนี้ ยิงสี่ที หนึ่งทีข้างบนหนึ่งทีข้างหลัง หนึ่งทีข้างล่างหนึ่งที อย่างเงี้ย แค่นี้ไม่ต้องเดินไปไหนไกล ไม่ต้องเดินให้มันเมื่อยคงเมื่อยขา อันนี้ถ้าเกิดโชคดีก็สองที โชคร้ายก็ต้องสามที สามทียิงนี่ไงขี้เกียจขี้เกียจลงดีไม่ให้อะไร เออขี้เกียจเดินไปลงดีมัน E ไปเลยง่ายดี เซตมันไกลอยู่แล้ว E มันไกลอยู่แล้ว นี่ก็ลงดีเอ้ย E E ทีนึงแล้วข้างบนทีนึงอันนี้ก็ลงดีหน่อย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราเกิน เราลงดีได้ไม่ต้องเดินไปไกล แต่ถ้ามันอยู่ไกลผมไม่ลงดีหรอกผม E แม่งไปเลย ส่วนนี้ก็เดินไปตรงกลางหน่อยนะแล้วก็ E ตึ้มแล้วก็ลงดี นี่หนึ่งทีสองที จบ นี่ก็เจอบอสเหมือนเดิมนะบอส E ฟรีเลยสองที ก่อนมันถึงตัวเรา ไม่รู้จะเข้าดอกเท่าไหร่ เพราะล่าสุดเท่าไหร่นะ สามแสนกว่ามั้งตอนแรนะ ตอนนี้เจน สี่แสนโอ้โห โอ้โห โอ้โห มองไม่เห็นตัว มองไม่เห็นตัวมองไม่เห็นตัว จริงๆผมว่าทำเวลาได้ไวกว่านี้นะ อืมเกมที่แล้วเนี่ยยังทำหนึ่งจุดสามเลย เออแต่นี้มันอาจจะมีจุดผิดพลาดเยอะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรไม่เกินสองนาทีก็ถือว่าดีแล้ว ถือว่าดีถือว่าดี อ่ะเดี๋ยวให้ดู stat อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ผมผมลืมให้ดู stat ผมรีบกดเกินไปขอโทษด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู stat อีกรอบหนึ่งนี่ เห็นไหม ดีเจนยังไม่ได้ยังไม่ได้ยัดแก้วเลยนะ เออ ของแคก็เป็นประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้วันนี้ฉายาไม่มี ฉายาไม่มีก็ไม่ต้องใส่นี่นี่เออนี่เลย จะเลขสวยๆเห็นไหม ไป โจ๊ก โจ๊กนี่ก็ easy ผมยังไม่เคยเห็นเซตไหนทำเวลาได้ต่ำกว่าหกเลยนะ แต่เหมือนเซตเนี้ยทำได้ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า แต่มันเจ็ดนิดๆแหละถ้าเกิดมันเกินนะถ้าเกิดไม่เกินก็หกจบที่หก นี่ไงหกจุดแปดเก้า ยังไม่เคยมีเซตไหนที่ผมเห็นว่าทำได้เลยนะหก เวลาหกวิเนี่ยโจ๊กอะ อืม มีเซตนี้อะเซตแรกที่ผมเห็นเลขหก ไปเดี๋ยวเราไปต่อเกมสี่ เกมสี่หวังว่าจะไม่พลาดโดนมันปาดนะ อันนี้ผมถ่ายแบบเทคเดียวจบ หวังว่ามันจะไม่พลาดโดนปาดนะ ไป ลงแบบไม่ต้องถอดของปกติเขาจะถอดของตัวไก่ เพื่อให้ตัวไก่เราตายเร็วแล้วมอนมันจะมาหาเรา โอ้สองแสนเก้าโอ้โห แรงจัดแรงจัด โอ้แรงจัด อ้าว ยังไม่ตายกันอีกเหรอ รออะไรกันนะ โอ้โห คิดว่าตายไปแล้ว ผมก็เดินเฉยเลย อ่ะแล้วเวลาไม่ เวลาไม่หยุดเดินด้วย เวลาก็ไม่หยุดเดินด้วยนะ มา เจอบอสใหญ่ หนึ่งที สองที สามที สามทีนะ สี่ที ห้าที หกที เจ็ดที เอ้ย หกที เจ็ดที แปดที ล่วงไปดิ แปดที โอ้ย เดี๋ยวตาย ลืมเลือด โอ้โธ่ ผมจะลงสักสองรอบแล้วกัน ลงแบบสักสองรอบ อันนี้ผมปกติผมไม่ค่อยได้ลงเกมหรอก มีแค่แวะ แวะมาลงเล่นๆเฉยๆ อืม อาจจะไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่ เราคิดว่า E ยังไงได้เราก็ E ไปอย่างนั้นอ่ะ อืม ไม่มีลงไม่มีลายไม่มีเลยแบบในการเล่นเลย เจฟสี่ นี่ก็ E ไปเลย ข้างบนก็ E ไปเลย โอ้ ได้ปืนฉีดน้ำ ไม่อยากจะเชื่อ มาได้ยังไง มาได้ยังไง เขาหากันในควักอะปืนเนี้ย ต่ำๆก็สี่ห้าแสนอะถ้าเกิดเป็นตัวจูนะ ถ้าเปิดได้ตัวจูต่ำๆสี่ห้าแสนแน่นอน ปืนอย่างนี้ สี่ห้าแสนนี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับ สี่ห้าแสนจริงนะ เออ พูดจริงนะเลยพูดจริงนะ เขาหากันในควักอะ ไปต่อเลย มา เอาไปกิน เอาไปกิน นี่ไง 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 ขออนุญาตวิ่งก่อน ขอวิ่งสู้ฟัดก่อน นี่ไง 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 โอ้ยไม่โดน นี่ไง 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 ต้องเผื่อพวกนั้นมันไม่ตาย นี่ไง แถมไป แถมไปทีนึง เออ แล้วมันไม่ร่วงด้วยนะ มัน มันดื้อไงบอสอะ เวลาเท่าเดิมเลย โอ้โห มาน้ำหมดเมื่อกี้ เหลือติ่งอยู่นิดนึง อันนี้ผมอีไกลได้นะ ผมจะไม่เข้าไปหามันนะ จะพยายามไม่เข้าไปหามันเพื่อไม่ให้มันโดนปาด เพราะโดนปาดทีเดียวนี่ตายเลย หนึ่งที สองที สามที สี่ที ไม่โดน ห้าที หกที โอ้ย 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 เนี่ยถ้าเกิดมันปาดอย่างเงี้ยเราตายเลยนะ เจ็ดที แปดที เอ้ย แปดที หลบนะ หลบนะ เฮ้ย ต้องทางนี้ดิ เออโห ไปทางไหนละสู เออ ไปทางไหนละสู แต่ว่าลงเล่นขำๆได้ ลงไปเล่นขำๆก็ได้ นะ แบบนี้ เจอบอสสงกรานต์อีกแล้ว บอสกิจกรรมนะกิจกรรมช่วงนี้ เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราวิ่งไป E แล้วก็ E ข้างบนทีนึงเผื่อได้เอาเพื่อเอาอีกทีนิดนึง E หนึ่งทีข้างบน E สองที ลูกโป่งกิจกรรมนะเอาไว้ไปแลกของ ลูกโป่งกิจกรรม แต่ก็ drop ยากอยู่ลูกโป่ง ไม่ได้ง่ายเลย นะเป็นไงกันบ้างครับ สำหรับรีวิวรอบนี้ อาจจะเหมือนคลิปก่อนแหละจริงๆเพราะว่าก็เป็น War Gachaman เหมือนเดิมแต่แค่ว่ามันเพิ่มขั้นมาเป็น Legend Rejoice นะพวกคีเลตคีดาเนี่ย ก็ข้างค่อนข้างจะจะสุดเหมือนกันนะเออเพราะว่ามันเพิ่มมาเยอะอยู่ แต่ stat มันอาจจะน้อยหน่อย อาจจะน้อยหน่อย เออเนี่ยแปดสิบเก้าสิบอย่างเงี้ยมันอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าพวกคีเนี่ยมาเต็มบอกบอกเลย นะมาเต็มจริง ยังไงผมก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้เนาะ ยังไงผมก็ขอขอบคุณ ที่เข้ามาชมเข้ามาฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ